ช่วยด้วย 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 มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยไหนรายงานมาหน่อยสิใครก็ได้รายงานมา รายงานครับท่านผบ.มันคือ HLCDS1 ครับท่าน อะไรนะ นี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าอย่าเอาของหลอกเด็กพวกนั้นมารายงานนะ ทางด้านนักวิทยาศาสตร์ของเราตรวจสอบแล้วครับท่านปรากฏว่าไม่ตรงกับฐานข้อมูล HLC ใดๆที่เราบันทึกไว้เลยครับมีตรงก็เพียงแต่ตำนานโบราณครับมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะมันไม่มีจริงหรอกแต่ท่านครับมันกำลังกินคนอยู่นะครับ ซึ่งมันตรงกับตำราที่บอกว่า HLCDS จะดูดกลืนชีวิตมนุษย์เพื่อเพิ่มพลังให้แก่ตนเองครับ เพื่อเป็นการช่วยชีวิตพลเรือนและหาทางรับมือรบกวนท่านนายพลได้โปรดพิจารณาอีกรอบหนึ่งเถอะนะครับ จากนั้นทหารยามก็ไปเอาปืนใหญ่มาบรรจุลูกกระสุนและยิงใส่ HLCDS ที่กำลังถล่มเมืองอยู่ตุ้ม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  ทหารยามกระหน่ำยิงปืนใหญ่ใส่ยังไม่ยั้งยิงมันเลยยิงมันเข้าไปยิงมันเลยยิงมันเข้าไปไม่เท่าไรสัตว์ไปให้หมดจัดการมาให้ได้เลย แต่ปรากฏว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงไปนั้นกลับพุ่งทะลุผ่านตัว HLCDS ไปอย่างง่ายดายราวกับว่ามันคืออากาศและมันก็หันมาที่เหล่าทหารยามพุ่งตรงเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วมันก็งอกร่างกายส่วนหนึ่งของมันให้กลายเป็นแขนจากนั้นก็ฟาดลงมาที่เหล่าทหารยามแตกกระเจิงนายพลทหารยามเห็นท่าไม่ดีวิ่งหนีไปก่อนดูท่าเมืองนี้จะไม่สามารถต่อกรกับ HLCDS ได้เลยแม้แต่น้อยนี่ทุกคนกำลังจะตายหมดจริงๆใช่ไหมไม่มีใครที่พอจะช่วยได้บ้างเลยเหรอทหารยามทั้งหมดก็ถูกกวาดล้างไปเรียบร้อยแล้วอาวุธก็ไม่มีกำลังพลก็ไม่พอเมืองนี้กำลังล่มสลายด้วยมือ HLCDS เพียงแค่ตัวเดียวจากนั้น HLCDS 1 ก็ปล่อยของเหลวประหลาดออกมาจากร่างกายมันปล่อยทิ้งไว้ตามทางเป็นระยะขณะที่มันเคลื่อนตัวไปข้างหน้ามันคืออะไรกันแน่ก้อนของเหลวนั้นขยับอยู่สักพักจนในที่สุดตัวข้างในก็โผล่ออกมาและมันก็คือ HLCDS 108 นั่นเอง HLCDS 108 มีหน้าที่คอยมาเก็บพลังงานเพื่อป้อนเข้าสู่ HLCDS 1 ซึ่งเป็นร่างหลักโดย HLCDS 108 นั้นจะค้นหาสิ่งมีชีวิตใกล้ตัวที่ตายแล้วแต่วิญญาณยังคงอยู่มันจะเก็บวิญญาณเข้าตัวไว้ชั่วคราวจากนั้นจึงเดินกลับเพื่อไปหา HLCDS 1 ซึ่งเป็นร่างหลักเพื่อป้อนพลังงานวิญญาณให้แต่แล้วทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งวิ่งพุ่งเข้ามาเสียบกรงเล็บเข้าใส่ HLCDS 108 ตายคาที่ทันทีซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกมากเพราะปกติแล้ว HLCDS ทั้งหลายนั้นจะไม่สามารถใช้อาวุธทั่วไปทำลายได้ส่วน HLCDS 108 อีกตัวหนึ่งที่กำลังเก็บวิญญาณชาวบ้านอยู่นั้นก็โดนชายอีกคนวิ่งเข้ามากระแทกใส่และฟันไม่ยั้ง HLCDS 108 อีก 2 ตัว ก็โดนสิ่งมีชีวิตสีขาว รูปร่างคล้ายหยดน้ำเข้าขัดขวาง สิ่งมีชีวิตสีขาวตัวนี้สามารถเปลี่ยนสถานะร่างกายระหว่างของแข็งกับของเหลวไปมาได้อย่างอิสระ เขาแปลงร่างกายส่วนหนึ่งให้เป็นค้อน และเพิ่มขนาดมันให้ใหญ่มากๆ จากนั้นก็ทุบมันลงใส่ HLCDS 108 อย่างรุนแรง จนแบนแต๊แต่ตุ้มตุ้ม อีกทางด้านหนึ่ง HLCDS 108 ก็ถูกขัดขวางด้วยสิ่งมีชีวิตสีชมพู ที่ดูคล้ายแรดผสมฮิปโป ส่วนหัวของมันสามารถแปลงเป็นปลายสว่านขนาดมหึมาได้ โดยมันทำการวิ่งชน HLCDS 108 ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก และปรากฏชายคนหนึ่ง ยืนอยู่บนตัวมันคล้ายกับเล่นเซิร์ฟไปบนคลื่นทะเลยังไงอย่างนั้น และเนื่องจาก HLCDS 108 ถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก มันเลยมารวมตัวกัน แล้วเริ่มหลอมละลายตัวเองให้กลายเป็นของเหลว จากนั้นก็ไหลมารวมกัน แล้วสร้างร่างขึ้นใหม่เป็น HLCDS 109 รูปร่างเหมือนหัวกะโหลก มีปีกค้างคาวบินได้ บนหัวมีเขา ดวงตาสีแดง ดูดุร้าย นี่เป็นมาตรการของ HLCDS 108 ที่ถ้าเมื่อถูกโจมตีแล้วตายไปหลายตัว มันจะแยกโมเลกุลตัวเอง แล้วไปรวมกับตัวอื่น เพื่อสร้างร่างใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่หลังจากที่มันสร้างร่างใหม่เสร็จยังไม่ทันไรกัสกับออโต้ก็ลุมโจมตีมันซะก่อน จัดการได้อย่างรวดเร็ว แต่ทว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันมีเป็นฝูง กัสเห็นท่าไม่ดี เลยตะโกนออกมาว่า เฮ้ยโจ้ทงเบมึงทำอะไรอยู่วะเชเวตอันนั้นเลยสิเดี๋ยวฉันกับออโต้จะล่อมาให้เอง เมื่อโจได้ยินดังนั้นก็รีบควักเอาตำราโบราณเล่มหนึ่งออกมา แล้วเริ่มอ่าน พร้อมกับที่ธงเบมาถึง จู่ๆก็ปรากฏวงเวทล้อมรอบตัวเขาที่พื้น จากนั้นตัวธงเบก็เริ่มเรืองแสง โจอ่านหนังสือเล่มนั้นดังกว่าเดิม พวกเขากำลังทำอะไรกันน่ะ ยิ่งเขาอ่านตำราเล่มนั้นดังเท่าไหร่ ตัวธงเบก็ยิ่งเรืองแสงมากเท่านั้น จนธงเบสว่างจ้า แล้วกลายร่างไปเป็นเครื่องอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นอาวุธละมั้ง โจไม่รอช้า รีบหยิบของอีกชิ้นหนึ่งออกมา ซึ่งนั่นก็คือ กระถางธูป แล้วเขาจะเอากระถางธูปมาทำไมเนี่ย ไม่รู้ แล้วเขาก็รีบท่องหนังสือเล่มเดิม แต่เป็นอีกชุดประโยค ยิ่งท่องก็ยิ่งมีปฏิกิริยา กระถางธูปเปลี่ยนเป็นสีทอง จากนั้นเขาก็หยุดท่องแล้วพูดขึ้นมาว่า จงออกมา HLC 101 แล้วกระถางธูปก็พ่น HLC 101 ออกมาได้จริงๆ ช่างน่าอัศจรรย์อะไรยิ่งนัก มันคือของวิเศษอะไรกันเนี่ย มันคือเครื่องสร้าง HLC เหรอ หรือว่ามันเป็นเครื่องเรียก HLC จากต่างมิติ หรือว่าจากในโลก หรือว่าเป็นที่เก็บ HLC แล้วเรียกออกมาใช้ได้กันแน่ จังหวะนี้โจไม่มีเวลาอธิบาย เขารีบสั่ง HLC 101 ไปที่เครื่องที่อยู่ด้านหลัง ที่มีลักษณะเป็นแผงทั้งด้านข้างและที่พื้น มีสายต่อจากเครื่องนี้ไปที่เครื่องควบคุมตรงกลาง และจากเครื่องควบคุมตรงกลาง ไปที่เสาแท่งหนึ่ง และเหมือนเครื่องจะเริ่มทำงานทันทีที่ HLC 101 ขึ้นไปเหยียบบนแผง พลังงานของ HLC ถูกดูดมาเก็บไว้ที่หลอดบนเครื่อง โจรู้สึกถึงพลังงานมหาศาลที่ถูกบีบอัดจนแทบจะระเบิดในหลอดนั้น เฮ้ย เสร็จหรือยังอะโจ มันมาถึงจุดแล้วนะ กัสตะโกนถามอย่างรีบร้อน โจไม่รอช้า รีบเข้าไปที่แผงควบคุม เพื่อระบุตำแหน่งการยิง เมื่อเครื่องเก็บพลังงานได้เต็มหลอด โจก็กดปุ่มทันที ที่ปลายเสาก็เริ่มปรากฏรูปพลังงาน แล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ดูคล้ายดวงอาทิตย์ขนาดย่อมๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนได้ที่ แล้วมันก็ถูกยิงออกไป พุ่งเป็นวิถีโค้งไปยังกลุ่ม HLCDS 108 และ 109 ที่กัสและออโต้ล่อเอาไว้ บึ้ม กระสุนลูกนี้เข้าเป้าตรงเพงรัศมีทำลายล้างกว้างมากเป็น 10 เท่าของขนาดลูกพลังงาน กวาดล้างทำลาย HLCDS จำนวนมากหายไปในพริบตา วู้ฮู้ กัสร้องตะโกนออกมาด้วยความสะใจ สุดยอดมากเลยครับลูกพี่ ออโต้ก็ตะโกนบอกด้วยความดีใจเช่นกัน แต่ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ทั้งๆที่มันเป็นพลังงานที่รุนแรงขนาดนี้ แต่สภาพรอบข้างนอกจาก HLCDS นั้นกลับไม่เป็นอะไรเลย สภาพยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ว่าจะบ้านเรือน หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กต่างๆ ก็ไม่ได้รับผลกระทบ นี่มันเป็นพลังประเภทไหนกันแน่เนี่ย แต่ทันใดนั้นเหมือนกับว่า HLCDS-1 จะรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของอาวุธชนิดนี้ มันทำท่าตื่นกลัวอย่างสุดขีดอย่างกับเคยโดนมาก่อน มันกรีดร้องคำราม แล้วหันทิศทางพุ่งมาทางโจ้ทันที ลูกพี่ครับ มันวิ่งไปหาลูกพี่แล้ว ออโต้ตะโกนเตือน โจไม่รอช้า รีบล็อกตำแหน่ง HLCDS-1 คำนวณจุดที่มันจะเคลื่อนที่มาตกกระทบ พร้อมกับรีบชาร์จพลังอาวุธโบราณนั้นไว้ HLCDS-1 พุ่งเข้ามาอย่างไวจนน่าเหลือเชื่อ สวนทางกับขนาดที่ใหญ่โตของมันที่ดูเทอะทะในตอนแรก แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามแผนของโจ พอถึงตำแหน่งที่โจคำนวณไว้ เขาก็กดปุ่มทันที ลูกพลังงานแบบเดิม พุ่งเป็นวิถีโค้ง ตรงไปยังจุดที่ HLCDS-1 เคลื่อนที่มาอย่างตรงเพง ตกกระทบโดน HLCDS-1 เข้าอย่างจังตูม แต่ปรากฏว่า HLCDS-1 ยังไม่ตาย มันสูบพลังงานชีวิตเยอะมากจนร่างกายของมันใหญ่เกินไปที่พลังงานแค่ลูกเดียวจะสามารถฆ่ามันได้ แต่มันก็บาดเจ็บไม่น้อย จากนั้น HLCDS-1 ก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง
โอ๊ย
แล้วมันก็พุ่งมาหาโจด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเดิม โจเห็นท่าไม่ดี จึงรีบไล่คาถาย้อนกลับให้แปลงร่างธงเบกลับมาเป็นสภาพเดิม แต่แล้ว HLCDS-1 ก็เข้ามาอยู่ในระยะโจมตี มันงอกแขนออกมาข้างหนึ่ง แล้วก็ฟาดลงมาที่โจ ในขณะที่โจยังไล่เวทไม่เสร็จตูม โจและธงเบตาย ไหม ไม่ตาย เขารอดได้อย่างหวุดหวิดจากการช่วยเหลือของกัสและออโต้ที่เข้ามาทันพอดี กัสและออโต้ใช้แรงทั้งหมดที่มียันเอาไว้จนโจและธงเบออกมาได้อย่างปลอดภัย ทั้งสี่วิ่งหนีสุดชีวิตไปหาที่กำบัง ออโต้ซึ่งหลบอยู่ข้างๆกับโจ ก็เอ่ยปากถามขึ้นมาว่า ท่านโจ เวทในหนังสือท่านน่ะมันมีอีกหลายบทเลยไม่ใช่หรอทำไมท่านไม่ใช้ล่ะ โจก็ตอบว่า ฉันก็เคยลองอ่านบทอื่นแล้วนะ แต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยมันมีผลแค่เวทบทแรกแค่นั้นเอง กัสที่อยู่กำบังใกล้ๆซึ่งแบกธงเบที่หมดแรงมาด้วย ก็ตะโกนถามโจว่า แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะเนี่ยตายกันหมดแน่ๆเลย นั่นสิทำยังไงต่อดี โจคิดวิเคราะห์แยกแยะ อาวุธของออโต้และกัสมันก็เล็กเกินไป ที่จะมีผลต่อ HLCDS ขนาดมหึมา เหมือนเอาไม้จิ้มฟันไปงัดก้อนขี้หมาที่ใหญ่มากๆ เปรียบเทียบประหลาดจัง ส่วนท่าไม้ตายที่เราเก็บไว้เป็นความลับ ก็เพิ่งจะใช้ไปจนทงเบหมดแรง นี่เราจะต้องมาตายที่นี่จริงๆเหรอ แต่ยังไม่ทันที่โจจะคิดเสร็จ HLC-DS1 ก็ใช้แขนของมันฟาดลงมาตูม ทั้งสี่วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปหาที่กำบังใหม่ แต่ดันวิ่งไปทางตัน อ้ายสวยชะมัดเลย ดันวิ่งมาทางตันซะนี่ กัสตะโกนโวยวายขณะที่ยังแบกธงเบอยู่ในจังหวะสถานการณ์คับขันนั่นเอง โจเหลือบไปเห็นศาลพระภูมิศาลหนึ่งตั้งอยู่โดเดโดดเดี่ยวเดียวดายมันเป็นศาลพระภูมิที่แปลกมาก แต่ไม่รู้ว่าแปลกยังไง เขาแค่รู้สึกได้ ทันใดนั้นหนังสือของโจก็กางออกมาเปิดไปที่หน้าบทที่2โจรีบกวาดสายตามองทันที แล้วเขาก็เริ่มเห็นตัวอักษรโผล่ขึ้นมาจากหน้ากระดาษที่ว่างเปล่า ในสถานการณ์คับขันแบบนี้ มันอาจจะเป็นทางรอดเดียวของพวกเขาก็ได้ โจไม่รอช้า รีบท่องตัวอักษรเหล่านั้น แล้วจู่ๆแผ่นดินก็เกิดสั่นไหวอย่างรุนแรง จากนั้นก็แยกออกเป็น3ส่วน เผยร่างหนึ่งปรากฏออกมาจากรอยแยกนั้น มันมีสีเขียวสองตา ร่างคล้ายงู ไม่มีขาไม่มีแขน บนหัวและปลายหางเป็นสีเหลือง มันก็คือ HLC 7 หรือที่ชาวบ้านเกาะนี้เรียกกันว่าพญานาคนั่นเอง มันเป็น HLC ระดับตำนานที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน มีก็เพียงแต่เรื่องเล่าขานสืบทอดกันมาเท่านั้น มันมีอิทธิฤทธิ์มหาศาลและขนาดของมันก็อย่า เล็กมาก อ้าวทำไมไม่เหมือนในตำนานเลยล่ะ ที่บอกว่าใหญ่โตมโหฬารสูงเสียดฟ้า นี่มันเล็กกระจ้อยร่อยกระจิตริดเหมือนงูดินชัดๆหรือว่าไส้เดือน แต่ดูท่ามันจะโกรธมากที่มีคนรบกวนการนอนของมัน สิ้นหวังแล้ว ข้างหลังก็มี ข้างหน้าก็มี เราตายกันหมดแน่ๆเลย กัสตะโกนด้วยความสิ้นหวัง ส่วนออโต้นั้นแอบนั่งร้องไห้ฟูมฟายและโวยวายขึ้นว่านายท่าน HLCDS1 เรายังจัดการกันไม่ได้เลย นี่มันโผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ข้าดีใจที่ได้ร่วมทางกับนายท่าน บุญคุณที่นายท่านช่วยข้าจากร้านตีนไก่ซุปเปอร์ ให้ข้าได้มีชีวิตอิสระแบบนี้ ชาตินี้ข้าออโต้คงไม่สามารถทดแทนบุญคุณให้ท่านได้แล้ว ขอให้ข้าทดแทนบุญคุณให้ท่านในชาติหน้านะครับนายท่านโจ และจังหวะนั้นเอง หนังสือก็เปิดไปที่หน้าบท 3 ตัวอักษรที่ไม่เคยปรากฏก็ปรากฏขึ้นมา โจรีบอ่านทันที จังหวะนั้นเอง HLCDS1 ง้างมือขึ้นไปบนฟ้า แล้วฟาดลงมา บุ้ม โจ ทงเบ กัส และออโต้ ทั้งหมด ตาย ไหม เมื่อฝุ่นรอบๆค่อยๆจางลง ก็เริ่มปรากฏภาพให้เห็น หางของ HLC7 อยู่ข้างบนหัวโจและเพื่อนๆ ใช่แล้ว HLC7 ปกป้องพวกเขาจากการฟาดของ HLCDS1 ทันพอดี ร่างที่เคยเล็กกระจิตริดของ HLC7 บัดนี้มันขยายใหญ่โตจนเท่า HLCDS1 แล้ว นี่อาจจะเป็นผลจากเวทหน้าที่ 3 ที่โจอ่านเมื่อตะกี้แน่ๆเลย จากนั้น HLC7 ก็สะบัดหางยกแขนของ HLCDS1 ขึ้นไปบนฟ้า จากแรงเหวี่ยงทำให้ HLC-DS1 เสียศูนย์ล้มไปข้างหลังอย่างแรงตูม ทำให้เกิดแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนอย่างหนักประมาณ 7.8 ริกเตอร์ เมื่อโจแหงนขึ้นไปมองไปยัง HLC-DS7 ที่กำลังปะทะอยู่กับ HLC-DS1 นั้น เขาก็นึกถึงภาพที่เคยเห็นตอนที่เขายังเด็ก เป็นดั่งภาพในเทพนิยายที่ยักษ์สองตัวกำลังต่อสู้กันอยู่ และมนุษย์เป็นแค่มดปลวกเท่านั้น HLC7 ไม่รอช้า ดูดพลังจากบรรยากาศรอบๆ เข้ามาในตัว บีบอัดมันไว้ และปล่อยมันออกมาทางปาก เป็นลูกพลังงานทรงกลมบริสุทธิ์พุ่งตรงไปยังตาที่เหลือของ HLC-DS1 เข้าอย่างจัง ฟุ้ม จนกลายเป็นรูโบ จากนั้น HLC-DS1 ก็ค่อยๆ หยุดเคลื่อนไหว และเริ่มกลายเป็นของเหลว คงรูปทรงไม่อยู่ ทลายไหลพังลงมาที่พื้น ทุกอย่างจึงกลับมาอยู่ในความสงบ แต่ในกองเศษซากของ HLC-DS1 ที่เป็นของเหลวนั้น ก็ปรากฏร่างชายคนหนึ่งให้เห็น คำถามต่างๆ ผุดขึ้นมามากมาย ทำไมเขาถึงมาอยู่ในร่าง HLC-DS1 ล่ะ เขาเป็นใครกัน โจจึงเดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆ แล้วชายคนนั้นก็ตื่นขึ้นพอดี โจสังเกตแล้วว่าเขาดูไม่น่าจะมีพิษภัยอะไร จึงสอบถามเรื่องราวเป็นมา ได้ความว่า เขาชื่อชาตรี เขาเคยทำงานอยู่ที่ร้านขายข้าวสารร้านหนึ่ง นายจ้างโหดร้ายทารุณกับเขามาก ทุกวันเขาจะโดนเฆี่ยนตี โดนทำร้ายร่างกาย โดยไม่ทราบสาเหตุ เพียงเพราะเจ้าของต้องการระบายอารมณ์เท่านั้น เนื่องจากเขาถูกพ่อแม่ขายมาเป็นทาสและไม่มีเงินติดตัว เขารู้สึกสิ้นหวัง และต้องจำทนยอมรับสภาพแบบนั้นไป เขาจำเป็นจะต้องเก็บความโกรธระงับมันไว้ภายในใจให้ลึกที่สุด จนวันหนึ่ง เขาตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหลานของเจ้าของ ทั้งคู่แอบรักกัน แต่แล้วความลับก็ไม่สามารถปกปิดไว้ได้นาน พอเจ้าของร้านรู้เข้า เขาก็เฆี่ยนตีชาตรีอย่างหนัก ทำร้ายทารุณ ทรมาน ข้ามวันข้ามคืน คราวนี้เขาเฆี่ยนตี จนชาตรีใกล้จะตาย และในจังหวะที่ชาตรีใกล้สิ้นลมนั้น เขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดตัวหนึ่ง เป็นของเหลวเคลื่อนที่ได้ ขนาดไม่เกินฝ่ามือ เคลื่อนที่มาหาเขา จากนั้นก็แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขาผ่านบาดแผล เขารู้สึกถึงความโกรธเกรี้ยวที่อยู่ภายในปะทุออกมาอย่างรุนแรง แล้วหลังจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่โจไปสอบถามมา HLC-DS1 เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทที่ใช้พลังงานด้านลบของมนุษย์เป็นอาหาร มันจะยิ่งเติบโตได้มาก หากจิตใจของมนุษย์คนนั้น มีความโกรธ โมโห เกลียด เคียดแค้น ยิ่งรู้สึกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นอาหารให้แก่ HLC-DS1 มากเท่านั้น ฮ่าฮ่าที่สุดเราก็ช่วยเมืองนี้ได้ สุดยอดมากเลยครับนายท่านโจ ฮะ จิบจิบน่ะ และแล้วโจ ทงเบ กัส และออโต้ก็สามารถช่วยเมืองนี้จากการถล่มของ HLC-DS1 เอาไว้ได้ พวกเขาตัดสินใจพักค้างแรมที่เกาะแห่งนี้สัก 2-3 คืน ก่อนที่จะออกเดินทางตามหาบาตูต่อไป กลับมาแล้วสินะ ลูกน้อยของข้า เจ้าทำดีมาก <laughs>